ของข้างหลัง
อะไร
ของอยู่ข้าง
เออ สมกับสิออกมาอยู่ดอก สวัสดีครับ
แปดร้อยเมตร ชิดซ้ายเพื่อเข้าบนถนนหมายเลขสอง
วันนี้วันเสาร์ใช่ไหม
แมน
วันเสาร์สีม่วง สีม่วงแบ๊ว สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็
ซ้ายเพื่อเข้าบนถนนหมายเลขสอง
ชิดซ้าย <coughs>
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสอง
คืนนี้เจอกันครับว่าซั่น
ห้า กิโลเมตร
เดี๋ยวสิเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อบัดนี้ พี่น้องเข้ามาก่อนนะครับ อุปสรรคเข้ามาแล้วนะครับผม เจออุปสรรคแล้วนะครับผม มาพี่น้องเข้ามาเด้อนะครับ เข้ามาฟังนำกัน สวัสดีนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลก์กดแชร์ให้แหน่นะครับ มัน มันบ่แจ้งเตือนแล้วก็มันน่าจะปิดกั้นอยู่นิดหน่อยนะครับ <coughs> สวัสดี สองร้อย ท่านนะครับ คือตอนเนี้ยพายุเข้านะครับ พายุเข้า ผมคิดว่ามันน่าจะ ยาวไปเลยคืนเนี้ย น่าจะไม่หยุด ฝนน่าจะไม่หยุด เพราะว่ามันเป็นฝนพายุมันเป็นแบบ
มันตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวาน
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กตั้งแต่มื้อวานแล้วครับ มันมาตั้งแต่บ้านเราเนาะ มันเริ่มจะมากรุงเทพแล้ว มัน มัน มันจะเริ่มพัดมากรุงเทพ งานคืนนี้นะครับ เป็นงานปกติก็จะเป็นงานโต๊ะจีนเนาะ เป็นแขกของ ของ อ่า ของเจ้าภาพนะครับ แต่เป็นงานบวชบ่ เพิ่นว่าเป็นงานบวช
งานบวช
เป็นงานบวชนะครับ ปกติแล้วเพิ่นสิเอาไปลงอยู่ตลาดคลองถม คือ คือโต๊ะจีนก็มีโต๊ะจีนตั้ง แล้วก็คนภายนอกก็สามารถเข้าไปดูได้เลย ฟรีสไตล์เลยนะครับ ปกติแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ บัดนี้ฝนมันตกพี่น้อง ฝนตกแบบว่าเนี่ย ผมให้เบิ่งทาง ผมพี่น้องเบิ่งทางครับ เนี่ย ฝนมันตกแบบเนี้ย มีแต่เม็ดฝนนี่นี่
ตกปรอยๆ
มันปล่อยครับ มัน มัน มันตกแบบว่า ตกบ่หลาย แต่ว่ามันสิเป็นแบบหมดคืนน่ะ ผมคิดว่าหมดคืนน่ะ แล้วทีนี้เจ้าภาพก็เลยย้ายสถานที่จากเป็นที่โล่งแจ้ง เป็นเล่นอยู่ที่โดมนะครับเป็นโดมหอประชุมของโรงเรียน
หอประชุม
เดี๋ยวอ่านให้พี่น้องฟัง
มาได้คือเก่า
แต่เจ้าภาพก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ ผู้ใดอยากมาหน้างานก็มาได้นะครับ
ตกแรงขึ้นแล้วบัด
อ่า โรงเรียนหยังก่อฮึ
ปักธงชัยอะไรสักอย่างนี่แหละ
โรงเรียน โรงเรียนปักธงชัย ชนะหะ อิหยัง <laughs> ชุ
ไหน มานี่
ชุนหะวัฒน์ อิหยังบุ
<laughs> โรงเรียนปักธงชัย ชุนหวัฒน์วิทยา ชุนหวันวิทยา
โรงเรียนปักธงชัย
ชุนหวัน
ชุนหวันวิทยาคารนะครับ
วิทยา
อันนี้คือโรงเรียนนะครับผม อันนี้คือโรงเรียนก็คือ
เล่นอยู่ภายในโรงเรียน
ย้ายเข้าไปเล่นอยู่ในที่หอประชุมของโรงเรียน มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมสิเอาให้พี่น้องเบิ่ง เวที เครื่องเสียง แน่นอนครับ ลงไม่ได้เต็มแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันเป็นความ อ่าความประสงค์ของทางเจ้าภาพอยู่แล้วเนาะ
ความประสงค์ของเจ้าภาพ
เพราะว่าเพิ่นว่าเอาให้ม่วน
มีแขก
ม่วนไว้ก่อน แต่ว่าใหญ่บ่เป็นหยัง ปกตินี่สิเอาลงมา คือขนมาหมดแล้วพี่น้อง ขนมาหมด เทิงไส้เทิงตับเทิงพุงแล้วนะครับ แสงสีเสียงมื้อนี้ขนมาแบบจัดเต็มแรงนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะลงได้นะครับ เพราะว่าฝนมันตก บัดนี้มันก็ อ่า ก็เลยย้ายไปเล่นอยู่ในโดม ใน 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 อั่น เขาเรียกว่าอะไรนะ
หอประชุม
หอประชุมของโรงเรียน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ หอประชุมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม
และอีกหนึ่งอุปสรรคตอนนี้คือรถเวทีบ่สามารถถอยไปจอดอยู่หม้องเล่นได้ต้องขนเอา
เออ แล้วบัดนี้รถเวทีก็บ่สามารถ บ่สามารถแบบถอยเข้าไปจอดได้ รถเวทีก็เลยต้องจอดข้างหน้าหอประชุม
ไม่แผ่นน้ำลง
แล้วก็ค่อยๆขนไปทีละชิ้น ทีละชิ้น ทีละชิ้น อันนี้คืออุปสรรคนะครับ อุปสรรคในการเล่นในโดม ปลอดภัยสำหรับฝน ปลอดภัยสำหรับฝนแน่นอนคืนนี้ ได้เบิ่งได้เล่นยาวๆนะครับ พี่น้องที่ แล้วกล้องสามารถถ่ายได้ไหม ถ่ายได้เหมือนเดิมครับ
ได้เต็มที่
ถ่ายเต็มที่เลยมื้อนี้
บ่มี
นะครับ เพราะว่ามันบ่มีฝน แต่รูปแบบหน้าเวที แสงสีเสียง ทุกอย่างนะครับ รูปแบบหน้าเวทีแสงสีเสียงทุกอย่าง
ฟอร์จูเนอร์นั่นนะ
มันจะไม่เต็มร้อย เพราะว่ามันไม่ใช่งานกลางแจ้ง เล่นกลางแจ้งบ่ได้
พื้นที่จำกัด
นะครับ พื้นที่ก็จำกัด บ่รู้ว่าสิลงได้จักล็อกจักห้องนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปฮอดพู้นแล้วก็สิไปออกแบบเวทีช่วยทีมงานเรานำนะครับ กำลังเดินทางไปนะครับ เมื่อคืนเล่นอยู่อีสานลำซิ่งก็แล้วเร็วเนาะนะครับ อืม
เบาให้เห็นหน่อย
สถานการณ์มันบ่ดีพี่น้อง เพราะว่า
ขอบคุณแม่ๆที่ไปหา
ทาง อ่า ไอ้ทางผู้คุมเพิ่นก็มาตรวจ สายตรวจมาตรวจ เพิ่นให้เวลาแค่ห้าทุ่มครึ่ง ก็เลยได้ <coughs> ฮอดห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณพี่น้องเด้อที่ไปหานะครับด้วยความฮักความแพงขอบคุณอีแม่นะครับ ขอบคุณทีมงานบ้านอ่า เจ เค พี Mansion นะครับ เจ เค พี Official นะครับ ขอบคุณหลายๆบ้านทุกๆบ้านล่ะครับ ที่ไปหาเยี่ยมยามถามไถ่กันบ้านฮักแหน่นะครับบ้านจักรพันธ์ลำเพลิน เอฟ ซี แหน่บ้านเติมฝันแหน่นะครับ หลายๆบ้านบ้านแฟนคลับแหน่นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ ขอบคุณมากๆเลยเมื่อคืนนี้อบอุ่นมากเลยนะครับย้านบ่มีพี่น้องมาหาเมื่อคืนนี่โอ้ย สมกับความฮักความแพงนะครับ มื้อคืนคืนนี้ก็เลยเล่นอยู่ในหอประชุมของโรงเรียนเด้อนะครับ นะครับ ปลอดภัยจากฝนแน่นอน เออ ตกลงมาเลย มันตกหมดมื้อหมดคืนสมกับได้ไปกางอยู่ในไอ้ในอั่นหอประชุมแหน่ อยากให้พี่น้องเบิ่งในรูปแบบหน้าเวทีแบบเต็มอะครับ อีหลีครับ เล็กใหญ่ไม่สำคัญ ขอให้ลูกได้แสดงหน้าเวทีก็พอนะลูก แม่นครับ อีหลีครับ แต่ว่าในความตั้งใจไงครับ ในความตั้งใจของผมก็คือผมอยากให้พี่น้องเบิ่งในรูปแบบ ลางคนเจ้าภาพบ่ทันได้เห็นเนาะ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานโทรมาถามหลายอยู่เดะครับว่าซานเล้าเล่นแบบใด ซานเล้าเวทีเป็นแบบใด เวทีใหญ่บ่จั่งซี้นะครับ ผมก็เลยว่า
โส งานนี้โสเนี่ย
โสเนาะ งานนี้โสอีหลีครับ ผมบ่ได้หยังเลยเดะครับ
โสเกินงบเจ้าภาพอีก
คืองานเนี่ยรับไว้ตั้งแต่ก็คือว่า
โอ้ยหลายเดือนแล้ว
ตัดตัดสินใจว่าตั้งวงเนี่ย เจ้าภาพโทรมาเลยครับ เนี่ยเจ้าภาพงานเนี่ยโทรมาเลยครับ เพิ่นฮักเพิ่นแพงอีหลีเพิ่นโทรมาเลย แล้วเพิ่นจ้าง เพิ่นจ้าง เพิ่นจ้างปกติมื้อเนี้ยจะเล่นแสดงสดหน้าเวที พรุ่งนี้เช้าจะเป็นแห่อีกนะครับ ก็คือเพิ่นจ้างเทิงแสดงสด
สองสองอย่าง
เทิงแห่เลยนะครับ งานนี้นะครับ บัดนี้แห่มันบ่บ่แห่บ่ได้ เพิ่นก็เลยยกเลิกแห่ก็เลยมาอัดใส่งานนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรตราคาที่เว้าไปตั้งแต่พู้นมันเป็นเรตราคาที่เราแบบว่า จับต้นชนปลายจับหยังบ่ทันถูก แต่ว่าคือโสงานนี้ก็คือว่าโสให้เจ้าภาพได้ม่วน เอาเอาชุดใหญ่มาให้เจ้าภาพได้เบิ่งนะครับ แดนเซอร์สิบแปดชีวิตนะครับ
ว้าว
คืนนี้นะครับ
ตัดหน้ากันนะ
หึ ตัดหน้ากัน
วันนั้นตัดหน้ากันเลย
แดนเซอร์สิบแปดชีวิตนะครับ แดนเซอร์เกือบยี่สิบนะครับ แดนเซอร์เด้อคืนนี้นะครับ ผมผมเอามาให้แบบชุดใหญ่ชุดเต็มว่า อ่า ระดับวงใหญ่เนี่ย คำว่าวงใหญ่เนี่ย จ้างวงใหญ่เนี่ย มันสิส่ำใดเนี่ย ผมก็เลยให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เราจะยกระดับขึ้นมาจากคำว่าหมอลำซิ่งขึ้นมาอีก อีก เอ่อ เท่าหนึ่งนะครับ อีกเท่าหนึ่ง
แขนง
คือยกระดับขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เป็นอีกแขนงหนึ่งเลยนะครับสำหรับซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ก็ ก็จะมีครบรสเลยนะครับ มีครบรสเลยอีหลีครับ รูปแบบการแสดงก็สิเป็นคือจั่งมื้อวันที่ห้าให้พี่น้องได้เห็นคือจั่งมื้อวันที่ห้าล่ะครับ แต่เราก็จะปรับตามหน้างานด้วย การแสดงใดที่เราอยากนำเสนอพี่น้อง ผมก็สิปรับหน้างานเลยนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ อยู่ในช่วงเริ่มต้น ขอโอกาสพี่น้อง การแสดงออกไปในคืน คืนนี้บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ขอโอกาสพี่น้องว่า เราเพิ่งมาเริ่มต้นนะครับ เพิ่งเดิน เดินก้าวบันไดขึ้นก้าวแรก มันยังไม่อาจ อาจจะบ่รู้ว่าข้างหน้ามันสิเป็นจั่งใด เอ้อ พี่น้องสิให้การตอบรับจั่งใด คือบ่ทันได้รู้ ขึ้นอยู่กับพี่กับน้องนะครับ พี่น้องครับ เดินทางปลอดภัยครับผม ฝนตกหมดมื้อครับ แล้วก็บรรยากาศมันน่าจะเป็นแบบเนี้ยเนาะ บรรยากาศอือทืออะพี่น้อง
มันครึ้มทั้งหมดเลย
บรรยากาศครึ้มๆอะ ครึ้มๆแบบไม่มี ไม่มี ไม่มีแดด ไม่มีเมฆ มีแต่หมอก อะไรอย่างเงี้ยครับมีแต่หมอก
หนาวน้ำ
แล้วก็อากาศหนาว บรรยากาศคือบ่อยากลุกจากบ่อนน่ะพี่น้อง เอา เอาตรงตรงนะ คือบ่อยากลุกจากบ่อนก็ต้องลุกจั่งซี้นะ มื้อแลงผู้ใดที่สนับสนุนมาเด้อนะครับ สำหรับทีม อ่า ตากล้องนะครับ ทีมตากล้องของเรา
ติดยอดเลยนะแต่ยอดดูสิ
นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเช็กยอด เมื่อกี้มีของบ้าน เจ เค พี Mansion มาแล้วนะครับ แล้วก็บ้าน บ้านฮักสาวบ้านสวนกับบ้านฮักแพงมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมสิรวมแล้วจะไปทบยอดกัน เหลืออีกเท่าใด คันเหลือบ่หลายผมเติมออกนะครับ แต่คันมันเกินผมก็สิพอเด้อพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปถึงหน้างานผมจะปักหมุดเลขบัญชีแล้วก็จะไลฟ์ไปด้วยนะครับ สำหรับผู้ใดอยากร่วมสนับสนุนห้าบาทสิบบาทกับตากล้องเนาะนะครับ ตากล้องทีม ทีมบ่แม่นของเล่นๆเด้พี่น้อง
ทีมอารมณ์โปรดักชั่น
นะครับเป็นทีมของอารมณ์โปรดักชั่นนะครับ เป็นของ
เป็นทีมแนวหน้าเลย
เออ เป็นแนวหน้าเลยอะพี่น้อง เป็นแนวหน้าเลยนะครับเป็นแนวหน้าของ
ราคาก็อาจสิสูงแหน่
ของ อ่า ทางโคราชเลยนะครับ อารมณ์โปรดักชั่นนะครับผม สำหรับทีมไลฟ์คืนนี้กล้องประมาณจักโต
บ่รู้
กล้องหลายโตอยู่ครับ กล้องก็สิประมาณห้าหกเจ็ดโตพู้นล่ะคิดว่านะครับ ก็คืองานใหญ่เลยนะครับ <coughs> ไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่งฟรีฟรีเลยมื้อนี้ สำหรับคนที่ร่วมสนับสนุนเข้ามาก็ฮักแพงกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผู้ใดที่ เอาให้ผู้ใดมีปัจจัย ผู้ใดที่แบบว่า อ่า ให้ได้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เออ ให้ได้ห้าบาทสิบบาทนะครับ ทบกันร้อยคนพันคนมันก็ได้แล้วเดะแม่นบ่พี่น้อง อืม มันก็ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสิไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะนะครับ มื้อแลงนี้บ่ต้องเป็นห่วงเรื่องฟ้าเรื่องฝน ตกก็ตก ตกไปก็ตกเลย เออ ตกได้ ตกได้ส่ำใดตกมาเลยนะครับ ไม่มีอุปสรรคเรื่องฝนแน่นอนคืนนี้นะครับ พี่น้องเบิ่งแบบยาวยาวเต็มอิ่มเลยนะครับ <coughs> สำหรับคนที่จะมาหาวันนี้นะครับผมผู้ใดที่อยากมาหามื้อนี้สามารถมาได้นะครับก็คือเล่นอยู่ในหอประชุมล่ะครับพี่น้องที่ผมเอารูปให้เบิ่งนะครับโต๊ะจีนเพิ่นก็สิตั้งไปแขกแขกในในงานเพิ่นก็สิเพิ่นก็สิได้อ่าอยู่ในในโซนของเพิ่นใน safe zone ของของเพิ่นนะครับส่วนพี่น้องที่มาให้กำลังใจภายภายรอบนอกหมายถึงว่ามาจากข้างนอกอะก็สามารถมาได้มาให้กำลังใจกันได้นะครับเล่นในโรงยิมบ่เปียกแน่นอนจ้าการันตีแล้วนะครับแม่นครับผมเล่นเล่นในโรงยิมเลยนะครับแบบสะดวกสบายนะครับผม
ที่แรกขึ้นไปขอโดมของเทศบาลเพิ่น
อืม ที่แรกขอโดมเนาะ
ถ้าโดมน่ะมันกางเวทีเต็มได้เลย
แม่นถ้าโดมนี่กางเวทีใหญ่ได้เลยแต่ว่าเสียดายก็บ่เป็นหยังนะครับเอาตามรูปแบบหน้างานไปแต่ว่าในความในความในใจของผมไงผมอยากผมได้ขนมาหมดแล้วผมขนมาให้แบบให้เบิ่งแบบสุดสุดอะครับคืนนี้ทีมงานตลกครับนำทีมโดยเจ๊สี่พลล้ำบิ๊กกี้ศรีนานวลนะครับคืนนี้นะครับมาม่วนนำกันเด้อข้อยบ่ได้เอามาเล่นๆเดะนี่ข้อยเอามาเต็มวงให้เลยนะครับ
ศิลปินมาเซอร์ไพรส์
ศิลปินและมีศิลปินสุดพิเศษเอามาเซอร์ไพรส์หนึ่งท่านหล่อ
น้องใหม่
สูงยาวขาวอาดลาดเตรียมตัวไว้เลยน้องใหม่นะครับฮัลโหลล่ะเออพี่กำลังบ่ทันได้ฮอดก็ใกล้แล้วล่ะเออเออเออจับไอ้อ้ายส่งอันอันนี้ให้ไป
ไอ้ ในกลุ่มศิลปินน่ะ ผู้ใด
ในกลุ่มศิลปินเด้อแม็กไอ้แม็กเบิ่งอั่น
บักแม็กบ่ เบิ่งเบิ่งแม็กอยู่ในกลุ่มอยู่
เออเออเบิ่ง จี พี เอส มาโอเคล่ะเออค่อยค่อยมา
ฮอดไสแล้ว
โคราชแล้ว
สิฮอดไล่กันนี่ล่ะ
รถฉากก็ขนมาตั้งแต่ร้อยเอ็ดนะครับฉากเอามาให้เบิ่งเต็มเต็มเลยนะครับ
ฝนตกบ่ได้หารถมีหลังคาใส่
เออ
เกือบเนาะเกือบบ่แม่นเอา
เสียดายเนาะ
อั่น ใส่รถธรรมดาเรามา
คันแม่นใส่หลังรถกระบะคือสิเปียกมอดยอดมื้อนี้เปียกมอดยอดอีหลีครับคันคันเอารถกระบะมาก็เลยเหมารถมานะครับเหมารถช่วงแรกแรกมันเพิ่งเริ่มต้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับอยากอยู่เดะอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากแปลงแต่ว่าเราแรงส่ำนี้มันบ่พอดอกครับแต่ว่าก็เก็บไปเก็บเล็กผสมน้อยไปพี่น้องให้มาผมก็นะครับเอามาต่อเอามาเติมหม้องใดที่มันอุดที่มันมีรอยรั่วให้มันเต็มนะครับสำหรับซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับมันได้สร้างมาแล้วมันได้ก่อตั้งมาแล้วมันได้เป็นแล้วมันก็ต้องสู้นะครับแม่นเป็นจั่งใดมันก็ต้องสู้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อแลงเด้อนะครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวมื้อนี้จักหน่อยนี่ล่ะครับ เดี๋ยวฮอดแล้วผมสิไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวผมปักลิงก์ให้เด้อ สำหรับมื้อ มื้อ เอ่อ จักหน่อยเด้อนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว อั่น ตอนนี้กำลังออกเดินทางอยู่นะครับผม
มาช่วงบ่ายโมง
คืออยากแบบ มันคาใจเนาะพี่น้อง อีหลีมันคาใจผม ผมขนมาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออยากให้เจ้าภาพ คืออยากให้เจ้าภาพรับรู้เด้อครับเนี่ย ผมเว้าจากใจเลยนะครับ อยากให้เจ้าภาพรู้ว่าเราเต็มที่กับงานนี้มาก มาก ๆ เลยนะครับ เต็มที่กับงานนี้มาก ๆ เลยนะครับผม รับรองว่าผมสิบ่เฮ็ดผิดหวังแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ศิลปินเราครบทีมนะครับ นำทีมโดยแม่โป่ใหญ่ครับ เจ๊สีพลล้ำนะครับ เอาขออนุญาตเดินทางต่อ ผมไปเบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้อง ย้านพี่น้องบ่เชื่อนะ เบิ่ง เนี่ยมันก็สิป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กจั่งซี้พี่น้อง เนี่ยมันสิป๊อกแป๊กจั่งซี้ แต่มันจะป๊อกแป๊กน่าจะหมดคืนน่ะ เออ มันน่าจะหมดคืนน่ะ ใส่แว่นตาเพราะว่า อั่น เอาผู้ใด อั่น ผู้ใดเฉลยแล้วนี่
อะไร
<laughs> รับเชิญวันนี้
ว่าหยัง ผู้ใดนะว่าจั่งใด
พี่ต้นตาลเด้อพี่น้องว่าซั้น
บ่บ่บอก บ่แม่นดอก
แม่ช่วยในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ ผู้ใดช่วยในกลุ่มแล้วก็ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ
ไปรู้ข่าวมาแต่ไส
เออ คือรู้ข่าวไวแท้
แต่ศิลปินในทีมงานยังบ่รู้อยู่
บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ พจก.อย่าลืมไปน้องฮุนไดว่าซั้น เอ้า ข้อยบ่ได้อิหยังดอกพี่น้องเบิ่งเอา ผู้อำนวยการต้องมาว่าซั้น พี่น้องเบิ่งเอา ข้อยหมู่เจ้าเบิ่ง <laughs> อันนี้คือ Fortuner นะครับ เนี่ยเอา เอา
ข้างหลังเต็มแล้ว อันนี้โซนที่สองอีก
ผู้ใดสินั่งเนี่ยเอาผู้ใดสินั่งได้เนี่ย เอา ข้อยถามแหน่เอา เนี่ยเอา นี่เอา เบิ่งขนาด ขนาดพับเบาะแล้วเดะนั่น ขนาดพับเบาะแล้วเดะนั่น
ปลดเบาะออกอีกตัวหนึ่งครับ
เออ เป็นตาข้อยอั่น เป็นตาข้อยอันนี้บ่ เป็นตา
ว่า รออีกสี่สิบโล
เป็นตาข้อยอั่นสูนบ่เอา เป็นตาข้อยได้ไปเอาบ่ รถตู้น่ะ ว่าแม่นมันสิแล้ว มันบ่แล้วน่ะ
เออเออเออ มันอันนี้เขาย้ายไปเล่นในอั่นหอประชุมแล้วล่ะ บ่ได้เกี่ยวกับฝนดอกบัด
เจสี่สุดยอดขนาด
แล้วศิลปินใหม่มายังไงเนี่ย
นี้โอ้ยแม่นครับแม่นครับ
มายัง เออเออเออก็ส่งอัน
ขายบัตรบ่นี่บ่ได้ขายครับวันนี้ดูฟรีนะครับ
นี่ไปไอ้นั่นไปโอเคตาม
แต่ว่าผมสิขอแค่
วิ่งอีกสี่สิบโล
อ่า ผู้ใดอยากเป็นผู้ อั่น สนับสนุน
ใครพอมีกำลัง
ห้าบาทสิบบาทมาได้นะครับ ห้าบาทสิบบาทมาได้นะครับ นะครับ
สี่คิวแล้วนะนี่
เจซีทีมงานแม่โปใหญ่ครับ อืม นำทีมโดยเจสีพลล้ำนะครับ มา
ออกมาแล้วบ่บุ
เสริมทัพ
บ่สองชั่วโมงก็ฮอดว่าซั้น
แล้วเหยียบคราวเดียว
<laughs> ฝนตกไง
แม่นยายซีนั่น เออ มื้อคืนนอนอยู่ปากช่องแม่นบ่
แม่น
ปากช่องครับ เพิ่ง เพิ่งออกมา
มันลมแรง มันขับรถยากเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนลมบ่
ลมมาก
อืม นอนหลับแหล้ว
รถ ขี่ช้า ๆ กันทุกคันเลย มันลมแรงแบบ ลมมากเลยอะ
ห้าบาทโอนได้ติได้ โอนมาสมทบกันได้ครับ เท่าใดก็ได้เดะ บ่ว่าเอาเดะพี่น้องนะครับ พี่น้องให้มาเท่าใดก็เป็นเงินนะครับ ห้าบาทยี่สิบคนมันก็เป็นเงินแล้วเดะ ร้อยคนพันคนมันก็เป็นเงินแล้วเดะ แม่นบ่พี่น้องนะครับ ช่วยกันนะครับ พี่กำลังไปเอา Hyundai คือกัน กำลังนั่งรถไฟไปเอาคือกันว่าซั้น พี่เหมียว ไปเบิ่งไว้ ที่แรกว่าตั้งใจว่าสิไปเบิ่งซื่อซื่อ จั่งใดจั่งเอาไปเอามาจั่ง เออ เอา แล้วแต่บุญพาวาสนาส่ง อืม คาดสิได้บินมาคือนกเจ้า นอนหลับบ่แม่นติ บ่แม่นเมาติจักรพันธ์ว่าซั้น <laughs> พี่มะนาว
มะนาวกลับบ้านถึงบ้านตอนไหน
บ่เมาเด้อ เมาจั่งใด ไม่เมา <laughs> ไม่เมาไม่ใช่จักรพันธ์แม่นบ่ ขายเลยบัตรว่าซั้น โอ๊ย บ่ครับ มื้อนี้บ่ขายเด้อ มื้อนี้ให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งฟรีฟรีเลยนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งฟรีฟรีเลย อยากให้พี่น้องได้เบิ่ง อ่า
หรือว่าชดเชยงานวันเกิด
พี่น้องทางนอก อืม ชดเชยงานวันเกิด เอา พ้อแต่ฝน เอา หมานแต่ฝน แม่ปันให้หน้างานนะลูก ครับผมแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ปันครับ
อ้าว อ้าว
ถูกไหมเนี่ย บ่ถูกบ่
มันมีสองทาง ทางนู้นกับทางนี้ โอ้ย บ่เห็น ต้องขึ้นไปข้างบนนู้น
นั่น
โอ้
กลับรถยากเดะบัดนี้
ย ไปจั่งใด อ๋อ กลับไม่ได้มันก็ลงใส่กันถนนเดียว
อ๋อ นี่ไงโค้งไปนี่ไง ยูเทิร์นไปนี่
โอ้ย
เฮ็ดให้งงเนาะ ถนนนี่ก็ดาย
สองกิโล
นอนที่ไหนเนาะ ปากช่อง รีสอร์ทครับ นอนรีสอร์ท อืม ใกล้ไสก็นอนนั่นล่ะพี่น้อง ชีวิตหมอร้องหมอลำบ่ได้หิเดะ แม่นบ่มีรีสอร์ทก็นอนเทิงรถนะครับ
นี่ล่ะมันสิได้นอนเทิงรถแท้
อืม
ๆ คันนี้
คันมีรถตู้ก็จอดปั๊มนอนเลยสบาย คันนี้พี่น้อง ข้อยว่ามัน มันสิใหญ่เดะ Fortuner ข้อยว่ามัน มันสิแบบสุดแล้วจั่งซี้นะ แต่มันไม่ใช่เลยสำหรับ สำหรับที่ ที่จะเอามาเดินทางแบบหมอลำแหม อาชีพหมอลำจั่งซี้นะพี่น้อง มัน มันสูง มันได้ความสูง Fortuner ได้ความสูง แต่ว่าความแบบมันก็ยังแคบอยู่เนาะ มันก็ยังแคบอยู่ จักแคบ จักแคบบ่แคบล่ะ เอาพี่น้องเบิ่งเอาแล้วเนาะ
ผู้อื่นพอใช้บ่พอใช้แต่เราน่ะบ่พอใช้
เออ เราบ่พอใช้ แต่ว่าผู้อื่นเพิ่นอาจจะพอใช้อยู่ ข้างหลังน่ะมีแต่ของเดะพี่น้องน่ะ หม้องเนี่ย เนี่ย หม้องเนี่ย
อันนี้เบาลงแล้วนะนี่
เนี่ย ข้างหลังมีแต่ของ ขนาดผมเอา อั่น ผมแกะบ่ออกอะ อืม ผมแกะบ่ออก นี่ล่ะ ก็เลยว่าปกติน่ะ มันก็สิมีอั่นแฟนคลับแฟนหยังจั่งซี้นะครับ อั่นไปส่งแหน่หรืออั่นสมมุติว่าไปงานลำมาแล้วอยากไปนำหรือจั่งซี้ บ่แม่นว่าผมขี้ถี่ขี้หยังเดะพี่น้อง พี่น้องก็เบิ่งเอานี่เอา เนี่ย พี่น้องก็เบิ่งเอานี่เอา มันบ่มีหม้องนั่งอีหลีนะครับ ขนาดว่ารถว่าแม่นใหญ่แล้วน่ะ นั่นจักอิหยังขวมแหน่บัดนี้ เอาพี่น้องเดี๋ยวเดินทางไปฮอดแล้วเดี๋ยวผมสิไลฟ์สดให้ดูส อ่า ส อ่า สถานที่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ผู้ใดอยาก อ่า มอบ อ่า สนับสนุนเกี่ยวกับกล้องทีมงานไลฟ์มื้อนี้ก็นะครับ ค่ากาแฟค่าอันนี้นะครับ เดี๋ยวทีมงานไลฟ์เรามาฮอดเดี๋ยวก็สิไลฟ์ไลฟ์ให้เบิ่งอีกนะครับ พี่น้องเนาะนะครับ ออกสิบล้อเลยว่าซั่นพี่มะนาว ข้อยคิดว่าจั่งซั้นล่ะ เอาข้อยสิออกสิบล้อนี่ล่ะข้อยว่าเนี่ย โอเคพี่น้องไป เดี๋ยวเจอกันนะครับ